สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ วันนี้พาสาวปุ๊เลาะ อันนี้มารับเด็กนักเรียน
ไปนะ
ไม่ได้เลาะไปไหนนะ
<laughs> พาไปเลาะเพราะว่า
จ้ะ
สวัสดีนะคะ ช่องปุ๊แม่น้องหมิวนะ วันนี้พี่แอนมาด้วยนะคะวันนี้
มาเป็นเพื่อนปุ๊ด้วยแล้วก็มา
มา
ชำระหนี้
รับ เฮ้อ ชำระหนี้บอก
ชำระหนี้ พอดีมีหนี้กับทางร้าน
มีหนี้มีสินก็ต้องชำระ
มีหนี้มีสินจะต้องชำระถึงเวลาแล้ว เอ้าปุ๊ปุ๊ปุ๊ช่วยเด็กนักเรียนแป๊บนึง
โอ้ยไม่ทัน
บอกไม่ทันบอก
มันคนละฝั่งโอ้ยเราก็ตกใจ
บอกโอ้ โอ้โห
มันไม่ทันตก้ใจแล้วเราก็ทัก
โอ ย FC ไม่แบบว่า
เห็นมันอยู่คนละฝั่ง
จิต จิต จิตจิตเราปิดจิตอาสาก่อนนะหน่วยกู้ภัยอะไรเงี้ย
หน่วยกู้ภัยนะตัวเองจะประสบภัย <laughs> มันอยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งพอดีมีเด็กเขาก็รถล้มื่
ล นล้ม
ลื่นล้มรถล้ม
ลื่นล้ม
นะก็เลยเห็นรถเขารถตามหลังมาเห็นก็จอดช่วยแล้วแหละ
อยู่คนฝั่งนู้นมันอยู่
อ๋ออยู่คนละฝั่งกัน
ฝั่งเรากลับเรามาเลนไป
โอ้เรานี่ใจหายเลยนะ
โป๊ะโป๊ะเราก็ว่าลืมอะไรจะเบรกไม่ทันโอ้ยนอ
จิตสำนึกของจิตอาสาที่เคยช่วย
เดี๋ยวจะเป็นผู้ประสบภัย
พอดีพอดีมิวบอกแม่อยู่ไหนแล้ว
เมื่อกี้มิวโทรมาถึงไหนแล้ววันทางนี้ก็โอ้ยหนอ
อ่ะ
ภารกิจมีอะไรบ้างเนี่ย
นะ อันนี้ก็มาชำระหนี้ตามกฎหมาย
มาชำระหนี้
ใช่เพราะว่าถึงเวลาแล้ว เวลาที่เราจะต้องมาจ่ายค่าเครื่องซักผ้า
ครบเดือนแล้วใช่ไหมครบเดือนครบนี้แล้ว
ใช่ถึงครบแล้ว ที่จริงมันต้องรออีกพรุ่งนี้ แต่วันนี้มาแล้วก็มาเลย เพราะไหนๆก็ต้องจ่ายเขาแล้วไง ที่จริงก็ กำหนดครบพรุ่งนี้ แต่วันนี้เรามาก่อนเลย เพราะเราจะได้เครดิต
จะได้เครดิตใช่ไหม
ใช่ เพราะต่อไปเขาคงจะให้เราอีก
จะถึงแล้วนะนี่ จะถึงหรือยัง
นู่นไปอีก
ไฟแดงไหน
นู่นเลยไฟแดงนี้ไปก่อน
อันผู้ละครับกับครับกับครับซื้อได้ไปใส่เขาก็โบฮูวังได
ตอนนี้เราก็มาถึงวานอแล้วมารับน้องหมิว
แล้วทีนี้เราก็
มารับนักเรียน
ชำระหนี้รับเด็กแล้วก็อะไรอีก
รับเด็ก อ้าว จะแวะตลาดไหม
ตามหาอะไรไม่ได้แวะแล้วตลาด เราจะซื้ออะไรย่าให้เราซื้ออะไรนี่
ซื้อที่ ไอ
ทำอะไรให้บนเรือบบนรอดบนเรือบนเรือบนรอด
เขาเรียกว่า ซื้อสายยางไปแล้วใช่ไหม
โอ้โตโยหง
มันจะมีน็อต เกลียวที่เราต้องสวมปุ๊บแล้วก็เราจะหมุน
เราก็ไปตามหาสิ่งนี้กัน ไป
เมน ตอนนี้ก็ติดไฟแดงก่อนนะ
มันจะถึงแล้วนะทุกคน
รถเยอะ พอเด็กนักเรียนเลิกเรียนก็จะมีรถเยอะ
มาถึงแล้วสวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ โอ้
อ๋อ
นี่ไง
อะไร
นี่ ได้ข่าวว่าปุ๊อยากได้นี่
<laughs> รถยายฮันนี่ก็ยังไม่ได้ขับอยู่
โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลยปุ๊
นี่สีชมพูนี่เนาะ
เออสีชมพูหวานแหววเลยอ่ะ โอ้สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ
ไปวันนี้มาเอาอะไรอีก
้ ฮะ
วันนี้มาเอาอะไร
วันนี้เรามาชำระหนี้จ้ะ
<laughs> นึกว่ามาเอาอะไร
โอ้ยจะเอาเนี่ยต้องรอก่อนนะ
อยากโอ้ยตู้เย็นตู้เย็น
นี่ไงปุ๊ดิ อุ้ยไปดูก่อนไปดูก่อน
นี่ 999ตู้เย็นหนูสรุปว่าตายแล้วนะ
ฮะ
ตายแล้ว
อุ้ย990เองปุ๊น่าซื้อน่าซื้อ อุ้ย
เริ่มต้น
เอาเริ่มต้นบอกเอานึกว่าแต่ขาย 990
โอ้ยถ้า 990ก็ให้ยกขึ้นรถเลยนี่
เป็นงวดค่ะพี่เป็นงวด 990
นั่น เจ้าก็ว่าไป ก็อ่านดูก่อน แล้วเขาก็เอาเครื่องซักผ้าด้วยเขาเอาให้ยกขึ้นรถเลยนะพี่ยกขึ้นรถเลย990หนูจ่ายสดเลยนี่
ไม่ ปุ๊ยิ่งพี่นึกว่าแต่ราคานี้เลยนะ
ดูก่อนเขาบอกว่าเริ่มต้น
โอ้โหเราก็กำลังจะบอกว่าปุ๊เราจะเอาด้วยอันหนึ่งที่ไหนได้ไม่ใช่แล้ว โอ้โห
ไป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 จ่ายไปจ่าย
ไป
เชิญข้างในเลยค่ะพี่
แต่ว่าก็สวยเนาะ
ค่ะ
มันก็ดี มันเช่ากี่คิวเนี่ย
อันนี้มัน5คิวค่ะพี่ 5.2 คิว
คือถ้าอันนี้มันราคาเต็มเท่าไหร่
ถ้าเต็มอยู่ที่6,900
หรอ
ค่ะ แต่ถ้าผ่อนก็12 เดือนเดือนละ990
12 เดือน990ก็เท่ากับเดือนละ1,000
ใช่ค่ะ
12 เดือน โอ้ยซื้อสดรถ
เนาะ
6,000เอง เราไม่ผ่อน นะพี่แอนก็มาชำระนะคะ ส่วนเราก็มารับน้องหมิวนะคะ วันนี้ เนื่องจากน้องน้ำมนต์ก็ไปทำธุระกับป้านะคะ ก็มีน้องหมิวที่
ปุ๊ถ่าย
ไป
อะไร เริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
รถไฟฟ้าไอ้ถูกสุดก็จะเป็น1,890
ฮะ
1,890แต่ถ้าเงินสดก็เป็น18,000
18,000เงินสด18,000ปุ๊ ผ่อน
ผ่อนได้เดือนละ1,890
1,800
เดือนละ1,800
อืม
ไป
โอ้โหเห็นเลยเจ้า
<laughs> เดี๋ยวทำเป็นมองไม่เห็นเราทำเป็นมองไม่เห็นเราได้
เอ้ย
เอ้ยทำเป็นเฉยผมมันยิ้มยิ้ม
โอ้ยเสยผมเสยเดี๋ยวค่อยเดินค่อยเดินมาก่อน
เขินแล้วรู้แล้วว่าเราถ่าย
เอ้ย
รู้แล้วว่าเราถ่ายเขินแล้วนะนักเรียน มาแล้วนะนักเรียนเรา
อ๋อ นี่คือวิธีการใส่สาย
อันนี้เพิ่น วิธีการใส่สาย
จะต้องเอาเหลืองๆใส่ในสายยาง
หรือว่ามันสายมันใหญ่โพดบอก
บอบอบอ
อ๋อ มันต้องเอาอะไรลนไหม บอ
ลนนะเราต้องบีบลงครับ
จ้าเฮีย
ไอ้นี่ต้องแหก
แต่ว่าอันนี้ใส่
อันนี้คือสวก็น่าจะใส่ได้อยู่
ก็มูลแล้วเขาก็
เออ มนแต่อันนั้นกลัวเขาใส่ไม่เป็นนะเฮีย
ครับ
อืม
ฮัลโหล เออไออันนี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้ตัวหนึ่งใช่ไหม อันนี้ตัวหนึ่งเนาะ
เออ
อันนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ ก็บอกให้เอาตัวนี้เหรอ
อืม
ไอ้พลาสติกมีอยู่ ผมมีแล้วครับ มันไปนานๆไปมันกรอบที่ผมไม่ได้ขายมันกรอบหรอก
อืม
ไม่มีมันมีแต่แบบนี้
มันกรอบ
แต่ตอนนี้นะเขาไอ้นี่เขา
ไปหาป้าไทยบ้านนะฮะ เพราะป้าไทยบ้านบอกให้
ลองให้อีก
ซื้อ
อันนึงที่แบบว่า
เพราะว่าผมจะไปใส่สายยางให้กับ
เรา ถ้าเราใส่อันนี้ใช่ไหมและเราก็เราจะเอาอันนี้รัดใช่ไหมมันถึงจะไม่หลุด
น้องบัว
เออแต่ทีนี้นะมันมีแบบใหม่ที่เขาให้สวมเลยอะ
อ่า เอาเกลียวเกลียว
เอาเกลียวนี้อันหนึ่ง
สรุปแล้วคือเอาแบบเกลียว
แต่เอา อันนี้เอาไหม
ว่าสายยางกับสายยางต่อกันตอนเนี้ยของทางร้านน่ะ จะมีรุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ แล้วก็
เออ
เป็น PVC ที่เป็นหางปลาไหลน่ะ มันหมด แล้วก็หางปลาไหลเหล็กที่เป็นสองทางน่ะมันหมด ตอนนี้คือเหลือรุ่นนี้
อืม
ถ้าเอาคือทางร้านจะดัดแปลงให้ ดัดแปลงให้ก็คือเป็นแบบนี้ แบบนี้แล้วก็สามารถใส่สายยางได้ทั้งสอง แล้วก็เข็มขัดรัด อันนี้ก็คือสะดวกสบายง่ายเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่อเยอะหน่อย
อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็หมุนเข้าได้เลยค่ะง่ายๆแต่ว่าถ้าอยากได้แบบ หางปลาไหลเหล็กอย่างเดียวนะก็ต้อง
อืม อันนี้ใส่แบบสายยางแบบฉีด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  แต่ถ้าเราอยากได้แบบ
อันนี้แบบเรารดน้ำต้นไม้ไง
ปูปูปู ต้นไม้อันนี้เราก็ใช้อันนี้